ไผว่าข้อยบ่มีสิวมีอยู่สองตุ่มจากแต่ก่อนเต็มหน้าทุกมื้อนี้ยังเหลือแต่ฮอยช่วยลดฮอยก็คือกูต้าต้าของแบรนด์ซามาสิวก็บ่แปลกเพราะว่ามักกินหวานนี้หาทำอีกแล้วนี่เฮ็ดวุ้นนมโอวัลติน
มี จน ตุ กู แต่ที่มี มื้อ มื้อ แต่ว่า
จะใส่แต่นมมันก็คือสิบ่แซ่บเลยว่าสิเอาปีโป้ใส่เมนูนี้เป็นเมนูง่ายว่าเฮ็ดให้ตุยใส่นมไปเลยสี่ป๋องถึงว่าฮู้เต็มอกว่ามันสิตุย
ก็ แน่ แต่
แล้วก็ใส่ผงวุ้นไปเลยหนึ่งบ่วง คนๆพักไว้สิบนาที
ระหว่างที่เราท่าเราก็จะมาแกะปีโป้
ได้การแกะมาจาก TikTok แต่มันก็เลิศอยู่ อันแรกมันก็ดีกันเนี่ยแต่พออันที่สองเท่านั้นแหละ บอกเลยว่ากว่าสิได้บ่แม่นเรื่องง่ายเลย ก็เลยว่าคิดในใจหรือว่าเฮาสิเฮ็ดแบบเก่าเอาดีกว่าบ่และก็ตัดสินใจลองมาจีกตัว มัน <laughs> คนง่ายจี้ก็เหมือนเดิมนี่แหละดีละและหลังจากนั้นเฮาก็แกะไปเลยหนึ่งถุงจากนั้นเอานมที่เฮาพักไว้สิบนาทีลงไปในหม้อแล้วก็ค้างไฟไว้จนให้มันฟดระหว่างที่เอาค้างไฟก็อย่าลืมคน
เออ หลัง ที ระหว่าง
หลังจากที่คนแล้วก็เอามาใส่ถ้วย หลังจากที่ใส่ถ้วยแล้วเฮาก็คนให้มันเย็นจักหน่อยหลังจากที่เย็นแล้วเฮาก็ใส่ปีโป้ลงไปเลยเฮ็ดไปก็รู้สึกผิดไป
หลัง
มันต้องอ้วนแน่เลยถ้ากินไปแล้ว แต่บ่เป็นหยังดอก ฮีบกินตอนที่ยังมีชีวิตคิดมาแล้วก็เศร้าหลังจากนั้นก็นำไปเข้าตู้เย็นแล้วก็มานั่งรู้สึกผิดกับตัวเองเป็นหยังดอกไฟเบอร์นารารัดไว้มันดักจับไขมันจับแป้ง
หลัง แต่บ่เป็น กิน เพราะว่า ดัก
และก็ยังช่วยคุมหิวเข้าใจคือกันว่ามนุษย์เฮาหยังคือต้องอยากจ่อย
ก็บ่ เป็น
อยากขาว อยากสูง อยากงาม แต่ว่าคิดไปก็ซ้ำนั้นข้อยก็อยากสูงอยากจ่อยก็อยากขาวและแถมอยากงาม
เพราะ อยาก และ และ
และแล้วในที่สุดก็แล้วแล้วภาคก็เบื้องหน้าตาตัวเองว่าคือสิมีความสุขเวลาที่เห็นอย่างหวานๆที่เป็นตาแซ่บอย่างที่มันอร่อยค่อยก็ตัดออกมา
ค่อยนั่ง ไป แหง เห็นหยัง เห็น และ
หน้าตาก็เออดูดีคนจะสิรำคาญเสียงข้อย sorry ข้อยเป็นคนเสียงน้อยเสียงใหญ่บ่ได้แล้วค่อยซิมแล้วเด้อแซ่บและก็แซ่บอยู่
บาง แต่ ค่อย จุด